สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้ก็ มาทำกระถางปูนจาก ลูกโป่งแล้วก็ กระสอบป่านนะ ตัวนี้เป็นถ้าพูดถึงตัวนี้เป็นตัวทำจากเศษผ้าชิ้นชิ้นเล็กๆแล้วมาแปะๆเอานะครับ ส่วนตัวเนี้ยก็คือตัด กระสอบป่านเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็เอามา ชุบกับแป้งไอ้ไม่ใช่แป้งสิชุบกับ น้ำปูนเละๆนิดนึง แล้วก็เอาขึ้นรูปด้วยลูกบอลเออไม่ใช่ลูกบอลเขาเรียกลูกโป่งใช่ไหม แต่ว่าจะสังเกตว่า ผมทำไปสี่ห้าครั้ง ลูกโป่งมันแตกอยู่สี่ครั้ง ซึ่งตอนแรกผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรผมก็นึกว่ามีคนไปทิ่มมัน ทำให้ลูกบอลมันแตกแล้วสภาพของก็จะเป็นแบบนี้ฮะทรงมันจะไม่สวยเพราะว่า มันแตกไปก่อน แต่ว่าอันนี้คือทรงที่สมบูรณ์นะจะเป็นทรงแบบ ลูกโป่งเลย ก็ทำง่ายๆครับ อุปกรณ์ก็มีฐานนะผมใช้ท่อ พี วี ซี แล้วก็สกอตเทปเอาไว้แปะลูกโป่งให้มันยึดติด ลูกโป่งนี่ผมใส่สองชั้นนะ เพราะว่าชั้นเดียวเนี่ยเหมือนว่า ปูนมันกัดลูกโป่งแล้วทำให้แตกครับผมก็เลยใช้ลูกโป่งสองชั้น พอใช้ใช้สองชั้นปุ๊บปัญหามันมาตรงที่ว่า เป่าแรงเป่าลูกโป่งไม่ไหวเพราะว่ามันหนามาก ผมก็เลยต้องใช้เครื่อง ปั๊มลมอะครับ อัดลมเข้าไป แล้วก็มัดเอา จากนั้นก็ เอาสกอตเทปมาแปะฐานนะครับแปะให้มันแน่นเลย กันลูกโป่งดิ้น แล้วก็ เอาน้ำปูน คือเอาใส่ให้มันเละๆนิดนึงไม่ต้องใส่อะไรใส่แต่น้ำปูน เอ่อเละๆหนืดๆนิดหน่อย ชุบกับ กระสอบป่าน แล้วก็ครอบลงไปแบบนี้เลย ก็จะได้ทรงนี้ครับ ทำให้ดูทรงนี้นะ เห็นไหมครับ ทรงประมาณนี้ ก็จะได้เป็นกระถางปูนแบบนี้ครับแต่ว่า เดี๋ยวเราต้องรอให้มันแห้งก่อนนะ แห้งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมทำน้ำปูน เอาไปชโลมด้านนอกอีกชั้นหนึ่งให้มันหนาขึ้นครับมันจะได้แข็งแรง จากนั้นเนี่ย อาจจะมีการชโลมด้านใน อีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้มันกลายเป็นสามชั้นแล้วมันก็จะแข็งแรงมากๆเลยนะ หลังจากนั้นถ้าใครอยากจะเอาไปเจาะรูก็เจาะรูด้านล่างอย่างเงี้ย เจาะรูแล้วก็ไปปลูกพวก ต้นไม้ดอกไม้ได้อันนี้คือทำสวยๆเนี่ยไว้ปลูกดอกไม้นะ เดี๋ยวไปขโมยเขาก่อนเห็นละว่าอยู่แถวๆบ้านนี่แหละ ก็จะเป็นดอกบานไม่รู้โรยครับ เอามาใส่กระถาง ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็ใส่กระถาง ก็จะเป็นกระถางที่ผมพ่นสีไว้ด้วยนะ อ่าก็ใส่เจาะรูแล้วก็ใส่กระถางครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นผมทำไว้นะ อ่าจะไปใส่ในตู้ปลา เป็น เหมือนภูเขาเทียมป่ะ เออ ประมาณนั้นอะเหมือนภูเขาเทียมประมาณนี้ เห็นนะครับ เป็นภูเขาเทียม ภูเขาน้ำ แล้วก็มีตรงนี้เจาะไว้เพราะว่าจะเอาไว้ทำจากโฟมนะ จะเอาไว้ให้ปั๊มน้ำออกมาครับ เป็นน้ำพุ่งมาแล้วก็มันจะไหลลงมาข้างล่าง ไหลๆลงมา ครับ ประมาณนี้ สวัสดีครับ